สวัสดีครับชาวกูรูยูไนเต็ดทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมกับต้าพาเฮกับการวิเคราะห์ฟุตบอลละหนึ่งคู่เน้นๆนะฮะพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ทุกวันครับโดยที่หนึ่งคู่ที่เลือกมาเนี่ยมาจากฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนอเมริกาใต้นะครับโดยไปที่เวลาตีห้าครึ่งกันนะฮะเช้าหน่อยนะครับไปดูปารากวัยครับทีมอันดับหกนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางเวเนซุเอลาทีมอันดับสิบครับโดยคู่ที่เจอกันไปเกมล่าสุดเป็นปารากวัยเอาชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับปารากวัยเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับล่าสุดเสมอทางโคลอมเบียมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนทางเวเนซุเอลาเนี่ยไม่ดีครับเสมอสองแพ้สามไม่ชนะใครเลยครับเกมล่าสุดแพ้เปรูมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับปารากวัยวันนี้ตรงกลางจะมีทางเฮอร์นันเปเรสครับหน้าเป้าก็จะเป็นทางอันโตนิโอซานาเบรียนะฮะส่วนทางเวเนซุเอลาเนี่ย ตรงกลางจะมีทางเจฟเฟอร์สันซาวาริโนนะฮะหน้าเป้าจะเป็นทางเอริกรามิเลสครับก็ต้องบอกว่าปารากวัยไม่ค่อยดีนักนะครับแปดเกมแรกเนี่ยเอาชนะคู่แข่งได้แค่เกมเดียวแต่ว่าเกมล่าสุดกลับมาทำได้ดีในการเสมอกับทางโคลอมเบียนะฮะต้องมาเจอกับเวเนซุเอลาที่ไม่ต่างกันนะครับแปดเกมแรกชนะเกมเดียวเหมือนกันครับแต่ว่าวันนี้พวกเขาขาดโทมัสรินคอนนะครับกองกลางจากโตริโนน่าจะส่งผลกระทบหนักมากในเกมตรงกลางของเวเนซุเอลานะครับน่าจะเป็นตัวเก่งอันดับหนึ่งของเขาเลยนะฮะเพราะฉะนั้นดูแล้วนะครับวันนี้ปารากวัยเล่นในบ้านโอกาสเฮผมว่ามีสูงกว่าให้มองไปที่เจ้าบ้านครับผมมองว่าปารากวัยดีพอจะเปิดบ้านเอาชนะเวเนซุเอลาได้ในท้ายที่สุดครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตข้อมูลอะไรกันดีๆเนี่ยก็ไปกันที่เพจหรือไปที่ช่องกูรูยูไนเต็ดของเราเนี่ยนะฮะรับรองว่ามีอะไรได้อัปเดตให้คุณได้สนุกกันทุกวันครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมและขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สมาชิกช่องกูรูยูไนเต็ดวันนี้อยู่กับผมเจดคอนเฟิร์มเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ครับผมก็จะเลือกเอาคู่ที่น่าสนใจมาคอนเฟิร์มครับพร้อมกับเหล่าบรรดากูรูยูไนเต็ดคนอื่นๆด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับจริงๆถ้าดูจากโปรแกรมก็จะต่อเนื่องไปถึงเช้ามืดวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นทัวร์นาเมนต์เดียวที่น่าสนใจก็คือฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับผมเลือกเอาเกมเวลาตีห้าครึ่งเช้ามืดวันพรุ่งนี้มาฝากกันนะครับอุรุกวัยอันดับสี่จะเปิดบ้านเจอกับเอกวาดอร์อันดับสามนะครับเป็นการแย่งเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกโดยตรงเลยครับอุรุกวัยเนี่ยมีสิบสองแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะโบลิเวียมาสี่ประตูต่อสองนะครับอุรุกวัยชุดนี้ไม่มีทั้งเอดิสันคาวานี่และหลุยส์ซัวเรสนะครับแต่ว่าตัวที่มาก็ผลงานดีครับเกมรับเดียโก้โกดินนะครับตรงกลางมีทั้งโรดิโกเบนทันกูเฟเดริโกบาเบเดแนวรุกก็มีทั้งเดออารัสกาเอตาที่ยิงสองประตูนะครับออสออกาซุนอัลบาเลสแล้วก็ไบอันโรดิเกสเป็นตัวที่เด็ดฝั่งของเอกวาดอร์มีสิบสามแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอชิลี ศูนย์ศูนย์ แต่ว่าปัญหาคือจูเนียร์ซาโบซาเกมรุกติดโทษแบนนะครับตัวหลักก็คงจะเป็นเอนเนอร์วาเลนเซียแล้วก็อังเคลมีน่าครับเกมแรกที่เจอกันเอกวาดอร์เปิดบ้านชนะ สี่สอง ครับนี่ถือว่าเป็นเกมลุ้นเข้ารอบแต่ถ้าไปดูสถิติก่อนหน้านี้เป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับเรียกได้ว่าทีมไหนเล่นในบ้านทีมนั้นจะชนะผมยังชอบไปที่อุรุกวัยครับดูแล้วดุดันนะครับมีโอกาสที่จะเปิดบ้านเบียดชนะเอกวาดอร์สูงมากนะครับดังนั้นคือวันนี้คอนเฟิร์มครับไปที่อุรุกวัยนะครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับแฟนๆกูรูยูไนเต็ดทุกคนนะครับเจอกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้ในทีเด็ดเจดำนั่นเองนะครับก็อย่าลืมนะฝากพวกเราสามประสานกูรูยูไนเต็ดไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะแล้วก็ติดตามมาได้ในทุกช่องทางการติดตามเลยชื่อเดียวกันหมดนะครับกูรูยูไนเต็ดนะครับวันนี้ไปกันที่ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะเตะกันเช้ามืดเลยนะ เจ็ดโมงครึ่งก็เป็นเช้าวันศุกร์เลยนั่นเองนะครับก็คือค่ำคืนวันนี้นี่แหละนะบราซิลครับจะพบกับเปรูนะบราซิลชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งจากห้านัดล่าสุดครับส่วนเปรูเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับส่วน head to head คู่นี้บราซิลขี่กระจายเลยครับห้าเกมล่าสุดที่เจอกับเปรูชนะไปสี่แพ้เปรูแค่นัดเดียวนะครับเดี๋ยวตัวเล่นกันบราซิลวันนี้ใช้เอดาเมลิเตากาเซมิโรเนมาพวกนี้เป็นตัวหลักนะครับส่วนเปรูเนี่ยมีอันเดอร์สันซันตามาเรียนะครับอังเดการิโยและจาลูก้าลาปาดูล่า เป็นกองหน้าของเปรูนะครับคู่นี้บราซิลบังคับชนะสองประตูแฟนๆเฮลั่นๆเลยแต่ถ้าชนะประตูเดียวแฟนๆจะเจ็บแขนหนึ่งข้างเออซึ่งยดำดูแล้วโอกาสที่บราซิลจะเก็บสามแต้มมีสูงนะครับพวกเขาชนะรวดทุกนัดเลยนะในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ครั้งนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่จะเป็นเกมที่พวกเขาน่าจะเก็บชัยชนะได้ลุ้นประตูที่สองซึ่งดูแล้วโอกาสทะลุมีสูงนะครับทีเด็ดเจ๊ดำวันนี้มองไปที่บราซิล อ่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับและติดตามเราได้ครับทุกช่องทางเลยชื่อเดียวกันหมดนะครับกูรูยูไนเต็ดวันนี้ทีเด็ดเจ๊ดำลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ